สวนธนภัทรสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมไผ่ค่ะ ไผ่ตัวนี้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจัมโบ้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสวนได้เอาฟาง มาใส่ ปิดโคนให้เขา นี่ค่ะ เขาจะช่วย รักษาความชื้นเนี่ยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยเลยค่ะนี่ค่ะ ยังชื้นอยู่เลยค่ะ ยังเปียกอยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นจัมโบ้ ยังมีหน่อขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่ก็หน่อ พอเราใส่ ฟางให้เขาเขาก็ยังมีหน่อมาใหม่อีกค่ะนี่ค่ะเพราะว่าเขาไม่แห้งเกินไป เขาชื้นอยู่ตลอดเขาก็หน่อเขาขึ้นมาใหม่ก็ไม่ยุบค่ะ นี่ค่ะมีหน่อขึ้นมาใหม่ นี่ก็ลำใหม่ค่ะลำเขาใหญ่ ได้อีกหลายหน่ออยู่ค่ะ นี่อีกหน่อนึงค่ะ ฟางช่วยได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีลูกค้าได้เข้ามาชมสวนค่ะเลยเข้ามา สนใจตัวนี้ค่ะลอง ลูกค้าลอง แกะออกไปชิมค่ะนี่ค่ะรอยเขาหักเมื่อวานนี้ค่ะ หักแขนงไปชิมเลยค่ะ ลูกค้าบอกหวานชอบถูกใจเลยสั่งจองไว้ ทั้งเง่าแล้วก็กิ่งตอนค่ะ กิ่งตอนเราก็ นี่ค่ะ รากกำลังมา กิ่งตอนก็ได้หลายอยู่ค่ะ ตัวนี้เรามีแค่กอกอแม่แค่กอเดียวค่ะ ปีหน้าก็ว่าจะขุดออกไป แยกทำเป็นกอแม่อีก สักสองกอค่ะ ช่วงนี้เราก็เลี้ยงเอาลำเขาก่อนค่ะ ได้หน่อ นี่ก็หน่อขึ้นใหม่ ยังไม่หลุดออกเลยค่ะนี่ค่ะ เขายังหุ้มอยู่ หน่อใหม่ค่ะ ขึ้นสูงมากเลยค่ะหน่อใหม่เขา นู่นนี่ค่ะ อันนี้กิ่งตอนเรา ขนาดแขนงลูกค้ายังบอกหวาน อร่อย แล้วทั้งอ่ะ นี่ก็ นี่เลยค่ะ หน่อเขาใหญ่อยู่นะคะ หากเพื่อนๆสนใจ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาทางสวนธนภัทรสกลนครได้นะคะ วันนี้เราก็พาชมแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไรโปรดติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ